ประกบคู่สุดเดือดลูฟี่กับโซโลปะทะกับ5ผู้เฒ่าศึกตัดสินพลังจัดเต็มว่าใครกันนั้นจะเป็นฝ่ายที่รอดสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยก็แน่นอนแหละครับว่าสำหรับตอนนี้นะครับเนื้อเรื่องเนื้อหาของวันพีชนั้นเนี่ยก็อยู่ในช่วงนะครับที่คลายแม็กซ์สุดๆแล้วอยู่ในช่วงนะครับที่มันเข้มข้นสุดๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นกำลังจะหลบหนีแล้วซึ่งก็เป็นไปอย่างที่พวกเรานั้นคาดแหละครับว่าการหลบหนีนั้นมันเป็นอะไรนะครับที่ไม่ใช่งานง่ายอยู่แล้วจะดุมๆนะครับสุ่ม4สุ่ม8ไปแล้วก็ขึ้นเรือไปจิบเก๊กฮวยบูด 2-3 เป๊กไปและจะสามารถหลบหนีไปได้อย่างง่ายดายนั้นมันคงเป็นอะไรนะครับที่เพ้อฝันนะครับเกินจินตนาการเกินไปเป็นเพราะว่านะครับบุคคลและการที่ไล่ล่ากลุ่มหมวกฟางในตอนนี้นะครับหรือทำแต่สิ่งหลายอย่างในตอนนี้ก็คือเป็นเหล่าห้าผู้เฒ่านะครับซึ่งหากเรานับแล้วนะครับตามภาพรวมในตอนนี้เหล่าห้าผู้เฒ่านั้นเนี่ยก็แทบจะเป็นจุดสูงสุดของโลกวันพีชแล้วเนาะเป็นรองเพียงแค่นะครับทางด้านของท่านอิมเท่านั้นแต่สิ่งที่มันน่าสนใจเลยในตอนนี้นะครับก็คือการประกบคู่ในช่วงท้ายของตอนนี้เนี่ยแหละที่ค่อนข้างชัดเจนเลยว่าการหลบหนีครั้งนี้เนี่ยมันก็ต้องต่อสู้นะครับกับ5ผู้เฒ่าเพื่อทำการหลบหนีโดยจะมีการประกบคู่นะครับอย่างคู่แรกเลยเนี่ยลูฟี่ของเรานะครับผู้ใช้พลังผลปีศาจเทพนิกะในฐานะจอยบอยนะครับพร้อมกับจิวรี่บอนนี่นะครับเทพนิกะจีนแดงนะครับในฐานะจอยเกิร์ลเนี่ยก็คือทั้ง2คนนี้นะครับจะต้องต่อสู้นะครับหรือว่าทำการซัดผู้เฒ่าอย่างเซนมาคัชมาร์นะครับให้ไปไกลๆซะนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะไม่สามารถหลบหนีได้ตัดไปอีกคู่หนึ่งนะครับสำหรับม้าพยศนะครับ1ใน5ผู้เฒ่าอย่างวีนาซูจูโร่ที่ถึงแม้ว่าพี่แกนั้นจะไม่สามารถบินนะครับในการจัดการนะครับเรือของคนยักษ์ได้อย่างเอลบาฟแต่พี่แกนั้นก็มาขวางนะครับเรือเทาซันซันนี่เอาไว้นะครับไม่ให้เดินเรือนะครับจึงทำให้ในตอนนี้โซโลนะครับกับจินเบทั้ง2คนนะครับก็จะเป็นกำลังหลัก2คนเลยที่จะต้องต่อสู้นะครับกับผู้เฒ่าอย่างนาซูจูโร่นะครับในการสกัดกั้นเอาไว้ไม่ให้นาซูจูโร่นั้นนะครับทำให้เรือซันนี่นั้นเสียหายนะครับหรือนะครับไม่ให้เรือซันนี่นั้นสามารถแล่นเรือนะครับในการหลบหนีได้จึงทำให้ในตอนนี้นะครับโอเคมันเป็นการประกบคู่ตอนท้ายแล้วและเป็นอะไรที่มันดุเดือดแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นการตัดสินนะครับชะตากรรมเลยว่ากลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นนะครับจะสามารถหลบหนีนะครับการไล่ล่าครั้งนี้ได้หรือเปล่านะครับหรือนะครับมันก็เป็นการตัดสินชะตากรรมด้วยแหละว่าถ้าหลบหนีได้แล้วนะครับจะเป็นการหลบหนีนะครับด้วยชัยชนะที่สมบูรณ์แบบหรือจะเป็นการหลบหนีนะครับด้วยความเสียหายเช่นอาจจะมีคนบาดเจ็บอาจจะมีคนล้มตายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งอันนี้แหละเป็นตัวชะตากรรมที่พวกเรานั้นจะได้เห็นแน่นอนนะครับหลังจากนี้นะครับไม่ 1-2 ตอนข้างหน้านี้ซึ่งนะครับจะพูดถึงคู่แรกก่อนเลยละกันนะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยเป็นคู่ที่น่าสนใจนะที่เรานั้นจะได้เห็นโซโลที่ต้องร่วมมือนะครับกับจินเบในการต่อสู้นะครับผู้เฒ่าอย่างวีนาซูจูโร่ซึ่งจุดนี้มันจุดที่น่าสนใจตรงที่ว่านะครับตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าเฮ้ยโซโลอาจจะต้องฉายเดี่ยวเลยหรือเปล่าในการต่อสู้นะครับกับผู้เฒ่าอย่างวีนาซูจูโร่แต่การที่นะครับอาจารย์โอดะในตอนนี้ก็คือหยอดไปนะครับว่าจินเบนั้นก็ต้องร่วมมือนะครับกับทางด้านของโซโล ในการต่อสู้เนี่ยอันนี้ผมว่าอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องการให้เกิดความสมดุลด้วยเพราะว่าอีกคู่หนึ่งลูฟี่ในร่างเทพนิกานั้นก็ยังต้องร่วมมือนะครับกับทางด้านจิวเวลรี่บอนนี่เลยในการต่อสู้นะครับผู้เฒ่าอย่างเซนมาคัชมาร์แต่อันนี้นะครับเป็นคู่ของโซโลกับจินเบซึ่งเอาจริงแล้วก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างสมเหตุสมผลนะเพราะว่าอะไรนะครับอย่างแรกเลยนะครับถ้าปล่อยโซโลไว้แม่งหลงแน่นอนมันก็ต้องมีจินเบนี่แหละในคอยช่วยกำกับนะครับให้เองห้ามหลงนะและแน่นอนว่าการต่อสู้นั้นนะครับตัวที่มันต่อสู้หลักๆเนี่ยตัวต่อสู้ตัวแทงตัวโจมตีมันก็คงจะหนีไม่พ้นในตัวของโซโลที่ต้องปะทะนะครับกับผู้ใช้ดาบนะครับอย่างผู้เฒ่าอย่างวีนาซูจูโร่ซึ่งเราอาจจะได้เห็นนะครับถ้าบางสิ่งบางอย่างแล้วกันหรือพลังนะครับที่โซโลนั้นอาจจะแอบฝึกมาก่อนหน้านี้และต้องมาใช้ในตอนนี้แล้วล่ะเพราะว่าการต่อสู้ครั้งนี้นะครับเป็นการต่อสู้ที่โซโลนั้นไม่สามารถนะครับที่จะว่าเอ้ยขอวัดเชิงพลังหน่อยนะและเดี๋ยวนะครับใช้จังหวะสำคัญแล้วก็เผด็จศึกนะครับด้วยพลังแบบเต็มรูปแบบเป็นเพราะว่านะครับด้วยเวลาที่มันจำกัดนะครับจะต้องไปให้เร็วที่สุดนะครับเพราะไม่อย่างนั้นแล้วก็นะครับก็จะพลาดท่าไม่สามารถจะหลบหนีได้จึงทำให้เราจะได้เห็นนะครับช็อตที่มันบีบบังคับโซโลสุดๆเลยและทำให้โซโลของเรานั้นนะครับต้องใช้พลังที่แบบอาจจะเป็นท่าใหม่พลังที่มันจัดเต็มนะครับหรือนะครับด้วยแรงบีบบังคับต่างๆนั้นอาจจะได้เห็นพลังนะครับที่ซ่อนเร้นอยู่ในตัวของโซโลที่โซโลนั้นอาจจะยังไม่รู้ว่าตัวเองสามารถทำสิ่งนั้นได้นะแต่ด้วยความบีบบังคับนั้นทำให้โซโลนั้นนะครับใช้จังหวะนี้นี่แหละในการระเบิดพลังใหม่ของตัวเองออกมาอาจจะเป็นฮาคิราชันที่มันแรงกว่าเดิมฮาคิก่อฮาคิสังเกตในรูปแบบขั้นสูงที่มันดีกว่าเดิมมันก็จะเป็นไปสไตล์นั้นนะครับซึ่งแน่นอนว่าอันนี้จุดที่สำคัญเลยนะที่เราจะได้เห็นนะครับความสามารถของโซโลว่าจะสามารถยับยั้งนะครับคนระดับ5ผู้เฒ่าได้หรือเปล่าซึ่งอย่างที่พูดไปในหลายคลิปแหละครับว่าไอ้พวกนี้มันอมตะไงมันไม่สามารถสังหารได้จึงทำให้การต่อสู้นั้นก็จะต้องเป็นรูปแบบที่สำคัญมากๆและนะครับอีกหนึ่งตัวแปรที่สำคัญเลยสำหรับจินเบเชื่อได้ว่านะครับอาจารย์โอดานั้นไม่ได้จับตัวละครจินเบมาเนี่ยเพื่อเป็นแบบพี่เลี้ยงนะครับในการพาโซโลนั้นหนีเท่านั้นนะครับกันโซโลหลงทางก็ต้องมาช่วยในการต่อสู้ด้วยนะครับซึ่งพลังของจินเบนั้นก็เป็นหนึ่งบุคคลเลยนะด้วยความเป็นมนุษย์เงือกเป็นอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับจึงทำให้เขานั้นก็จะมีความแข็งแกร่งระดับที่มันสูงมากๆมีพละกำลังนะครับที่เหนือไปกว่าผู้คนทั่วไปเลยทำให้เราจะได้เห็นนะครับช็อตที่จินเบนั้นโชว์พละกำลังของตนเองและอย่าลืมว่านะครับถ้าพูดถึงการหลบหนีแล้วจินเบมีส่วนสำคัญนะเพราะว่ามันต้องหลบหนีลงเรือใช่ไหมจึงทำให้การที่จะต้องต่อสู้นะครับหรือว่าการตั้งรับนะครับภายใต้น้ำเนี่ยก็คือเป็นน้ำที่อยู่รอบตัวนะครับเรือซันนี่นั้นก็จะเป็นส่วนอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญด้วยเช่นกันนะครับจินเบมีส่วนสำคัญแน่นอนเพราะพลังของเขานั้นนะครับเราต้องพูดตรงๆเลยว่าในภาคเอเคนั้นเราแทบไม่ได้เห็นจินเบนะครับแบบจะเต็มเลยความสามารถของตนเองในการต่อสู้นะครับนี่แหละจะเป็นการโชว์ประสิทธิภาพของจินเบนะครับว่าการที่เขานั้นนะครับเป็นอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดได้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าด้วยเหตุผลอะไรนะครับอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดฝีมือไม่ระดับกีกีแน่นอนเลยทำให้ก็อยากให้โฟกัสนะครับในส่วนของจินเบด้วยว่าจะมีส่วนสำคัญแน่นอนในการต่อสู้ครั้งนี้และตัดไปอีกคู่หนึ่งนะครับก็คือลูฟี่ร่วมมือนะครับกับทางด้านจิวเวลรี่บอนนี่นะครับซึ่งโอเคพอจะพูดไปแล้วนะครับเกี่ยวกับดราม่าของบอนนี่ก่อนหน้านี้แต่นะครับก็จะพูดในเรื่องการจัดเต็มในการต่อสู้ด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่านะครับอย่างที่ทุกคนนั้นรู้แหละว่าถึงแม้บอนนี่นั้นนะครับจะเป็นร่างนิกะได้นะครับแต่นะครับยังไงเนี่ยของก๊อปมันต้องไม่ดีนะครับเทียบเท่ากับของจริง ซึ่งนะครับด้านพลังเนี่ยพลังกายต่างๆความสามารถฮาคิต่างๆนั้นบอนนี่นั้นดูด้อยนะครับกว่าลูฟี่ไปเยอะแต่นะครับมันเหมือนเป็น symbolic และการที่อาจารย์โอดานั้นน่าจะพยายามสร้างแหละครับว่าเป็น symbolic ในการต่อสู้ให้เราได้เห็นแหละครับว่าการร่วมมือกันนะในการต่อสู้นะครับจัดการผู้เฒ่าอย่างเซนมาคัสมาร์เพราะดูจากตอนนี้นะครับเหล่า5ผู้เฒ่าทั้งหมดเนี่ยมาร์สนั้นเป็นคนเดียวที่สามารถบินได้เลยทำให้นะครับถ้าจะต้องจัดการจริงๆ feeling แบบว่าจัดการนะครับให้ตัวเองนั้นรอดพ้นให้ได้แต่การหลบหนีครั้งนี้ก็ต้องจัดการนะครับผู้เฒ่าอย่างเซนมาคัสมาร์นะครับให้มันอยู่หมัดเลยนะครับและมันก็ยังติดอยู่ในเงื่อนไขเดิมแหละครับว่าในเมื่อมันเป็นอมตะแบบนี้ฟื้นมาใหม่และต่อสู้ได้ใหม่นะครับและมันต้องใช้อะไรล่ะในการจัดการนะครับผู้เฒ่าอย่างเซนมาคัสมาร์อันนี้น่าสนใจมากเลยนะซึ่งแน่นอนว่านะครับผมก็ว่าแอบมีกลิ่นตุยๆเหมือนกันนะครับว่าเรานั้นอาจจะได้เห็นนะครับพลังที่แท้จริงนะครับของลูฟี่เทพนิกะไอช็อตนี้แหละว่านะครับพลังที่แท้จริงที่ยังไม่เปิดเผยในตอนนี้มันคืออะไรพลังนะครับที่ทำให้เหล่าห้าผู้เฒ่านั้นหวาดกลัวนะครับในตัวของเทพนิกะซึ่งจุดนี้จะเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับว่าถ้าหากลูฟี่นั้นสามารถทำได้จริงๆเท่ากับว่าเป็นการสั่นคลอนนะครับบัลลังก์ของห้าผู้เฒ่าไปในตัวด้วยซึ่งก็แน่นอนว่านะครับถ้าจัดการเนี่ยไอ้ผู้เฒ่าทั้งสองเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเซนมาคัชมะหรือว่านาซิจูโร่ได้ผมก็อาจจะค่อนข้างมั่นใจเลยนะครับว่าในท้ายที่สุดแล้วกลุ่มหมวกฟางนั้นจะสามารถหลบหนีได้แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมเกริ่นไว้นะครับในตอนที่แล้วว่ามันอาจจะเกิดการสูญเสียก็ได้นะครับซึ่งนะครับหวยมันจะไปลงที่ใครเท่านั้นเองเพราะท้ายที่สุดแล้วนะครับมันอาจจะไม่ได้สวยหรูขนาดนั้นนะครับว่าหลบหนีไปแล้วรอดหมดเลยอาจต้องมีใครบางคนนั้นสูญเสียนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับด้านอวัยวะของตัวเองอาจจะต้องสูญเสียแขนสูญเสียขาไปอันนี้เราไม่รู้นะว่าจะเป็นใครหรือนะครับแต่แบบร้ายแรงที่สุดและไม่อยากให้เป็นนะครับอาจจะมีคนนั้นต้องเสียชีวิตลงไปอยู่ที่ว่าจะเป็นใครเท่านั้นเองนะครับแต่นะครับถ้ารอดหมดก็เป็นส่วนที่โอเคถ้ารอดหมดนั้นก็เป็นส่วนที่ดีนะครับแต่ก็ต้องไปรอดูแหละครับว่าจะเป็นยังไงต่อและแน่นอนว่านะครับมันยังเหลือท่านอิมอีกนะซึ่งโอเคแหละท่านอิมนั้นเนี่ยยังไม่ได้ปรากฏตัวให้เราได้เห็นนะครับในศึกครั้งนี้แต่นะครับมันก็ไม่มีอะไรนะครับสามารถวางใจได้นะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ที่ถูกปูว่านะครับเป็นบอสใหญ่เลยฝั่งรัฐบาลโลกที่กลุ่มหมวกฟางต้องเจอแน่นอนในอนาคตเนี่ยเราคงอาจจะได้เห็นแหละครับว่าทำไมกันนะครับความสามารถของท่านอิมนั้นถึงสามารถปกครองโลกวันพีชได้นะครับทำให้คนระดับ5ผู้เฒ่าที่เป็นอมตะขนาดนั้นความสามารถระดับนั้นยังต้องยำเกรงอยู่ภายใต้อานัตของเขานะครับอันนี้แหละน่าสนใจเลยว่าท่านอิมนั้นจะโชว์พลังอะไรหรือเปล่าหลังจากนี้นะครับซึ่งถ้าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนั้นนะครับผมค่อนข้างไม่ไว้วางใจนะครับว่ามันจะรอดพ้นและปลอดภัยจริงๆอาจจะได้เห็นบางสิ่งบางอย่างนะครับที่เป็นเซอร์ไพรส์ในช็อตสุดท้ายนี่แหละไม่ทางใดทางหนึ่งนะครับแต่นะครับจะเป็นเซอร์ไพรส์เนี่ยในรูปแบบไหนเท่านั้นเองเนาะอย่างที่ผมพูดไปซึ่งแน่นอนว่านะครับมันจะมีแน่แหละสำหรับการเซอร์ไพรส์นะครับฝั่งพระเอกลูฟี่อาจจะมีพลังบางส่วนโซโลอาจจะมีพลังบางส่วนและก็จะเป็นเซอร์ไพรส์อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นฝั่งนะครับของฝั่งรัฐบาลโลกด้วยเช่นกันและมันก็จะเป็นชนวนนะครับในการจะก่อสงครามแน่นอนที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างครับสองคู่ที่ผมประกบไปเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์อะไรนะครับที่มันน่าสนใจบ้างนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับมันยังมีปัจจัยภายนอกอีกมากมายเลยนะครับอย่าลืมว่ายังมีซันจิอยู่นะซันจินั้นก็อาจจะเป็นตัวแปรที่สำคัญด้วยนะครับแต่ผมก็หวั่นใจแหละครับว่าไอ้ซันจินี่แหละจะเป็นตัวแปรนะครับที่อาจจะต้องช่วยเหลือนะครับบางคนนะครับที่อาจจะสูญเสียพลังไปหรือบาดเจ็บหรือใกล้ตาย แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับอ่ะเราคงได้เห็นแล้วแหละครับว่าบทสรุปนะครับของภาค Egghead จะเป็นยังไงนะครับใน 2-3 ตอนข้างหน้านะครับแต่เราก็ต้องไปรอดูแหละครับว่ามันจะเป็นไปตามที่พวกเรานั้นคาดหวังหรือเปล่านะครับเลยรอดูแล้วกันนะครับว่าตัวเต็มนะครับที่ออกมาในมังงะพัดเป็นยังไง และเราคงมา preview กันต่อนะครับว่ามีจุดไหนได้เป็น Easter egg หรือจุดไหนที่น่าสนใจนะครับที่เชื่อมโยงต่อในตอนหน้าบ้างนะครับก็หวังทุกคนนั้นจะชื่นชอบสำหรับคลิปนี้นะ ก็เฝ้ารอในการรับชมได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณมันจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะใกล้1ล้าน sub แล้ว